อยากกินกล้วยแขกอ่ะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ อยากกินกล้วยแขกอ่ะใจเย็นๆ เราเจ้าบ้านนะอย่าเสียไม้ยากสิ กล้วยแขก ถอดรองเท้าแล้วก็ไปวัดส่วนสูงด้วยค่ะ นี่วัดส่วนสูง นี่อีหนูได้26 เซนเท่ากันทั้งสองข้างเลยอีหนู ค่ะ กลับมาแล้วจ้าที่รักทั้งเหนื่อยทั้งหิวเลยจ้า เซอร์ไพรส์อาหารเย็นจ้า นี่แน่เย็นแล้วทำไมไม่เอาไปอุ่นนะฮะนี่ ทางที่ดีคือทางลาดยางผมติดอยู่ในลิฟต์ ผมจมน้ำล้ออะไรก็ล้อไปแต่สิ่งหนึ่งห้ามล้อก็คือเบรก พี่ปื้มต้องมาล่ะ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยฮะรำคาญรำคาญรำคาญชิบหายเลย ฮะนี่มันปัญหาระดับประเทศแล้วเราต้องเคลียร์เพื่อทุกๆคน ต่อสายตรงท่านประธานธิบดีให้ผมหน่อยอยู่ในสายแล้วค่ะท่าน อ้าวสายไหนวะมึงเข้าไปทำอะไรในนั้นวะ นี่เธอมีเพื่อนเป็นหมอไปด้วย ไม่ ฉันไม่อยากให้เธอยุ่งกับหมอนี่ ไม่กลัวผีเหรอเจ้าป่าเจ้าเขาอ่ะเอ้าอะไรวะ นี่เธอมีมันเป็นกระสอบเลย ไม่ ฉันไม่อยากเห็นเธออยู่กินกับมัน ถ้าป่วยไปใครจะดูแล เอาเป็นหาเลยวะเนี่ย